สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับผม Ton Chiangรายนะครับผมวันนี้จะพามาดู บรรยากาศอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างนะครับผมตำบลไม้ยาอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายนะครับ โซนต่อไปโซนจะให้ดูก็เป็นโซนของร้านอาหารนะครับผม มีเยอะแยะมากมายหลายร้านนะครับผม ให้เลือกมาลาก็มีนะครับ อ้าวหมึกย่างครับผมหมึกย่างคอปเตอร์ปิ้งย่างครับผม มากันได้เลยนะครับ
เด็ดเลยครับผม
น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผม พ่อค้าก็เด็ดครับผม สั่งได้ครับสั่งได้ส่งถึงที่ส่งถึงที่นะครับมาไปดูบรรยากาศร้านต่อไป บรรยากาศร้านต่อไปนะครับผม มีมากมายหลายอย่างให้เลือกนะครับ เบียร์ก็มีนะครับแม่บอกแม่ค้าก็บอกเบียร์ก็มี มาได้นะครับมาได้ที่อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างครับผมมีหลายอย่างให้เลือกนะครับผม สุดยอดทันสมัยนะผมตู้คีบตุ๊กตาครับผม <laughs> ตู้คีบตุ๊กตาก็มีนะครับ อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้าง กล่องสุ่มก็มี มาได้ครับมาได้มาได้อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างนะครับ ส้มตรงส้มตำน้ำดงน้ำดื่ม กุ้งทอดปลาทอดนะครับผมลูกชิ้น เอามาอย่างเดียวเอาเงินมาอย่างเดียวก็พอนะครับทุกอย่างไม่ต้องเอามานะผม พกเงินมาอย่างเดียวแม่ค้าก็แซบครับผมแม่ค้าก็แซบมาได้นะครับเตรียมเงินเตรียมทองมาได้
มาอุดหนุนหน่อยนะคะ
มาอุดหนุนกันหน่อยนะครับ
เธอเปิดพิสดาร
เปิดพิสดารจักรจันทร์แมงจั่วนะครับ รีบมากันได้ครับมากันได้ เอาแม่ค้าทางนี้ก็มีนะครับ นั่นไงครับรีบครับรีบรีบกันแล้วลูกค้ารีบกันมา มากันได้นะครับผมที่อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างนะครับผม ไม่ต้องเตรียมอะไรมานะผมเตรียมเงินมาอย่างเดียวก็พอ ครับผมใครมีสาดหิ้วสาดนะครับใครมีเสื่อหิ้วเสื่อมีแก้วหิ้วแก้วมานะครับผมกับแก้วมีข้างบนครับ อาหารหลายอย่างให้เลือกนะผมน้ำก็มีนะผม โอ้ยมายงชิดก็มีครับผมมายงชิดก็มีครับผมเจ็ดสิบบาท มาลาก็มีนะครับมาลา มากันได้เลยครับที่อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้าง มีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง มีทุกอย่างให้เลือกสรรครับบาร์บีคิวครับบาร์บีคิวมาลาน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ พากันมานะครับผมไก่ย่างครับไก่ย่างไก่ย่างเจนาเจ้าประจำครับผมมาครับไก่ย่างเจนาเจ้าประจำ ไก่ทอดแน่เห็นไหม ไก่ย่างครับไก่ย่างโซนนี้ครับ มีหลายร้านให้เลือกนะผมส้มตำนะครับยำ โคกวุ้นก็มีครับโคกวุ้นโคกวุ้น น้ำปั่นน้ำหวานเย็นๆนะครับผมมากินกันได้ครับที่อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างนะครับ ลูกชิ้นก็มีนะครับผมลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นไส้กรอกอีสาน มาอุดหนุนก็ได้ครับผมที่อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างตำบลไม้ยาอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงราย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ